สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดกระพือปีกนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ล่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นเลยนะครับผมเราทำการพับครึ่งกระดาษแนวสั้นนะครับ ปึ๊บเล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานะครับแล้วก็พับสามเหลี่ยมเข้านะครับผมขอบนี้มาชนเอาขีดด้านในนะครับผม ทำการพับเข้าแบบนี้เลย ปึ๊บ โอเคอีกข้างก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับตรงนี้ต้องให้เท่ากันนะครับผม เล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับ พับเข้ามาชนกับขอบนี้เลยนะครับผมเราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการรีด โอเคจากนั้นให้เราเปิดออกมานะครับ เราก็พับฝั่งนี้เข้าด้วยนะครับผม ปึ๊บเล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเราเปิดออกมานะครับเห็นไหมโอเคนะครับผมพอเราเปิดออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับรวบเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับ ก็บีบด้านบนหน่อยนะครับผม ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเอานิ้วเปิดตรงนี้เลยนะครับเปิดออกนะครับผม แล้วเราก็กดลงนะครับปึ๊บกดลงในลักษณะนี้นะครับผม นี่แล้วเราก็บีบลงไปเลยนะครับ ขีดกลางให้ตรงตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ให้เราพับลงแบบนี้แล้วก็รีดด้านข้างนะครับผม โอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราพับประกบติดกันแบบนี้เลยนะครับเล็งด้านบนให้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะพับปีกลงทั้งสองข้างนะครับผม ความกว้างนะครับผมเราก็เอาแค่1เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็พับปีกลงนะครับ พับลงแบบนี้เลย ปึ๊บโอเคพลิกกลับด้านมานะครับผม พับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย ก็รีดนะครับ โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะนี้นะครับผม ให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับผม1เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้นะครับ นี่นะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผม ให้เราเอากรรไกรตัด ทิ้ง1เซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราจะพับปีกขึ้นนะครับ เราจะพับปีกขึ้นนะครับ2เซนติเมตรนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ พับขึ้นไป2เซนติเมตรนะครับทั้ง2ข้างเลยนะครับผม ปึ๊บ โอเค พอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็เปิดได้เลยนะครับ ปึ๊บเปิดปีกด้านข้างขึ้นนะครับ นี่โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจรวดนกกระพือปีกนะครับผมน้องๆก็ลองเอาไปลองดูนะครับผมขั้นตอนการปานะครับผมเวลาปาให้เราจับแบบนี้นะครับผมจับแบบนี้นะครับแล้วก็ดันไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจับตรงนี้นะครับผมปาไปข้างหน้ามันจะไม่กระพือปีกนะครับผมนี่เราต้องจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดันปล่อยไปข้างหน้านะครับผมโอเคครับผม นี่เลยครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ